สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยครับพ่อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมใหม่นะครับเมื่อนี้มีที่เด็ดฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับในส่วนของความฝันของปู่สมโพธิหมอดูตาทิพย์โหราศาสตร์ตาทิพย์นั่นเองนะครับเพิ่นฝันมานี่สามคืนแล้วครับความฝันเพิ่นฝันซ้ำเก่าสามคืนเอ๊ะเพิ่นเป็นหยังคือฝันซ้ำเก่านะครับผมเอ่อคือฝันลักษณะเก่าเดี๋ยวเพิ่นสิฝันจังใดนะครับคลิปนี้เดี๋ยวแอดสิพาไปเว้าไปจากับเพิ่นอ่าไปสอบไปถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันลักษณะใดหรือเพิ่นมีตัวเลขตัวดิดตัวดีให้บ่อ่าแต่ว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาบางนึงว่า บอกว่าฝันซ้ำกันสามคืนนี่คือ ฝันได้ตัวเลขตัวเบอร์เพิ่นว่าจังซั่นแต่ว่าซึ่งสิเป็นตัวใดหรือในลักษณะใดนั่นนะครับต้องไปฟังชัดๆจากปากเพิ่นเลยก็แล้วกันครับพ่อพี่น้องครับผมเอาจังไดกะผู้ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยครับผม อ่าชื่นชอบทั้งช่องหรือว่าติดตามทั้งช่องอยู่นี่นะครับผมก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆนะครับมีที่เด็ดจังไดเนี่ยเฮาสิฟ้าวมานำเสนอให้พ่อพี่น้องได้รับรู้ข่าวสารอ่าแนวทางตัวเลขบ่ว่าสิสำนักใดเนาะเลขมาแต่ไสก็แล้วแต่จังสิครับผม อ่าเฮาก็สิฟ้าวออกมานำเสนอ ให้พ่อพี่น้องฟัง อ่าให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับเอาบ่เสียเวลาครับผมตามแอดมาเดี๋ยวแอดสิพาไปอ่าสอบถามปู่สมโพธิโหราศาสตร์ตาทิพย์หรือหมอดูตาทิพย์นั่นเองครับผม นมัสการครับปู่ครับผม
อืมเจริญพรโยม
โอ้มื้อนี้ส่งว่างเนาะเห็นสมือมากก็ยังเห็นคนเต็มแน่นเอียดเลยธรรมทาดูดวง
อืมมื้อนี้ อืม อ่ะมื้อนี้ว่าง อืมมื้อนี้ว่าง เพราะว่าบอกโยมว่ามื้อนี้ขอหยุดซะก่อนเด้อวันโกนถึงสิ้ได้
โอ
โกนผมโกนหยังไงนะก็เลยบอกว่า
โอ้
ขออนุญาตเด้อมื้อนี้จะฟ้าวเข้ามาต่ออาตมาอยู่องค์เดียวตอนนี้ก็ได้โกนผมนะ
ครับผมโอ้แมนอยู่มื้อนี้สินใหญ่กลผมเนาะปู่เนาะ
อืม อืมมื้อนี้วันโกน
อ่า ครับผม
มื้ออื่นวันพระ
ครับ
อืม
แล้ววันนี้ จังว่าปกติผมเข้ามาคือยังเห็น พี่น้องเฮาเข้ามาดูดวงได้ล่อคิวดูนั่งถ้า เป็นเที่ยละสิบเที่ยละยี่สิบพุ่นสนอกผมว่ามื้อนี้คือช่วงว่างสนอกผมก็เลยสงสัย
อืม อ๋อ นั่นแหละคือช่วงว่างคืออาตมาปฏิเสธเพิ่นไปเท่าก่อนอย่าฟ้าวมาเถาะมันเป็นวันโกน
ครับ
วันโกนวันพระ
ครับผม
อืม
เอาแล้วบัดนี้ปู่คือ ได้ยินเขาเจ้าว่าสร้างเฮ็ดอยู่นี่สร้างเฮ็ดไอ้กุฏิ คือว่า ปู่ฝัน ข้องเก่าสามคืนเป็นแต่ได้เลขได้เบอร์บ่ปู่ฝันลักษณะใด
อืม ก็ฝันสามคืนติดกันล่ะโยม
ฝันข้องเก่าบ่ปู่
ฝันของเก่า ฝันที่อาตมาสิบอกคือสิเขียนล่ะ
ห่วย ความหมายนี่ฝันลักษณะใดหรือฝันว่าได้เลขได้เบอร์นี่วะ
ฝันเป็นตัวเป็นตัวเลขเลยโยม
ฝัน บู๊ย
อืม
วันนี้เอาคักเด้อปู่เด้อ
อืมจังว่ามันนี่คือว่า
อ่าให้ฐานพระประธานเฮาแล้วเด้อ
เออ
ให้ซะให้ กุฏิเฮาแล้วให้หลายสิ่งหลายอย่างเฮาแล้ว
อืมแต่พระผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงนำก็แปลกอยู่คือกันเด้
ครับ
ที่อาตมาฝันอาตมาก็บ่ได้บอกเพิ่นดอกมีแต่บอกว่าเอาคือยังเป็นตัวนี้ไหม
ครับ
ผู้ใดมาจุดธูปก็เป็นตัวนี้หมด เขาจะเอาธูปมาทางอื่นก็เป็นตัวนี้หมดเขาจะเอาธูปมาถวายก็เป็นตัวนี้หมดก็ยังงงอยู่นี่
อืม เอ้า โอ้หมายถึงว่าคนที่มาดูดวงแล้วเพิ่นมาอ่า
เออ อืม
มาจุดธูปเนาะจุดธูปไหว้พุทธโสธรแม่นบ่แล้วเพิ่นก็ขอโชคขอชัยภูมิพร้อมเพิ่นก็เลยมาจุดธูปเสียงทายแม่นบ่ปู่
อืม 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 เออเรื่องเรื่องเพิ่นบอกว่าอิหยังก่อทางเข้ามาสิสิมีอิหยังน่ะหลักกิโล
หลักกิโลที่ทางทางทางไอ้เข้ามาสถานธรรมมีหลักกิโลอยู่หั่น
หลักอา อ่าเออก็เป็นตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าว่าออกดีดีว่าซั่นเพิ่นมาเพิ่นมาเห็นเอาคือจังเลขปูแท้ว่าซั่น
บ่ เอ้า ครับเอ้าสร้างว่าแต่
เอาจังว่าคือจังเลขปูที่ปูให้ไว้แท้ว่าซั่น
อ๋อมันมาบังเอิญตรงกันคักปานนั้นบ่
เป็นมาบังเอิญจะได้ว่าอาตมายังงง
เลขหลักกิโลก็แม่น
เออเลขหลักกิโลก็แม่น
ผู้มาจุดธูปก็จุดธูปได้ตัวเลขหลักกิโลนี่ล่ะ
เออ เออได้ตัวหลักกิโลล่ะ
จักว่าจักกี่คนจุดก็
เออตัวเดียวเออ
มีเลขนี่ โอ้สร้างเป็นแท้
น้อยหนุ่มกุมมารมากก็คือกันผู้เฒ่ามากก็คือกันเอาคือวางจ้ริง
บ่ โอ วันมันสิเป็นเลขบ่ปู่
อาตมาก็ได้ จังว่าอาตมาก็ได้ตัวนี้
วันมันสิเปลี่ยนซะบ่รางวัลที่หนึ่ง
อืมจังว่า มันนี่คือบ่ล่ะโยม
โอ้ยสิเปลี่ยนจังบุญจังกุศลให้เปลี่ยนได้แม่เนาะปู่เนาะ
อืม เพิ่นก็มาบอกเที่ยเดียวแล้วเพิ่นก็บ่เว้าหยังหันหลังบอกพร้อม
อืม ให้ให้มาคนที่มาบอกไอ้ในในฝันเนี่ย
เป็นผู้หญิงหันหลังพร้อม
โอ้เป็นผู้หญิงหันหลังพร้อมเป็น
อืม
เป็นคนเฒ่าคนแก่ซ้ำใดปู่ในฝัน
คน คนอายุหลายละเจ็ดสิบกว่าปีละ
อืมเห็นเป็นทั้งหลัง
อืม เห็นเป็นข้างหลัง
แต่งตัวลักษณะใดปู่
แต่งตัวแบบคนโบราณโยม
แต่งตัว
ใส่สีใส่เสียขีใบเขียวตองอ่อน
โอ้ใส่เสื้อเขียวตองอ่อน
ใส่เขียว อืม
ห้วยวันนั่งตานี่บ่เนาะบัดนี้
จากแล้วมันสิมีอยู่บ่แถบนี้ก็ได้นั่งตานี่
มันบ่มีต้นกล้วยตานี่ที่น้ำมันนี่ก็ได้
อืม อาจจะเป็นทางอื่นก็ได้หรืออาจจะเป็นอันไหนเพิ่นมาบอกก็ได้ก็บ่จัก
ครับผม
อาจจะมาสร้างปฏิบัติธรรมนำอยากสร้างนำก็เลยสิมาบอกโชคบอกลาภตี
โอ้ อยากร่วมบุญร่วมกุศลเนาะโอ้ยสาธุมาร่วมบุญร่วมกุศลมาบอก
อืม
มาให้ได้โชคได้ชัยให้ เอฟ ซี เฮาถือกันแตกตึมๆในแม่เลขนี่เนาะปู่เนาะ
อืม
เอาแล้วก็ได้เอ้าปู่ปู่เขียนเอาบ่ปู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ท่านได้เขียนแล้วให้ผู้ใดเลยสิเขียนให้
หากระดาษมาแม่
หากระดาษมาโยมเอ้ย
หากระดาษมาให้ปู่เขียนให้จ้ะ
ว่าปกติก็บ่ได้สัมภาษณ์ผู้ใดก็ข้าหมกมุ่นเบิ่งแต่ดวงนี่ล่ะ
ครับผม
นี่มื้อนี้ว่าง ขอเวลาเพิ่น
อืม
ทางโทรศัพท์บ่ก็บ่ว่างแหละโยมทางโทรศัพท์ก็โทรมาอยู่คือเก่า
จังสั้นตัวดูแม่นไรก็ได้ปู่เอ้ย
อืม ว่างไหมโยมผู้เพิ่นมาเมื่อวานคือกัน
อืม
เพิ่นว่าอาจารย์ได้อย่างงานอาจารย์ที่อาจารย์บอกได้แล้วว่าซั่นได้งานใหญ่ว่าซั่นเพิ่นก็ว่า
อืมครับ
เพิ่นเอาของมาถวายนี่ก็ได้
โอ้โอ้ปู่ดูว่าเพิ่นสิได้ไอ้ได้รับงานใหญ่
เอองานใหญ่สิได้งานใหญ่ไปโลดพากันไปโลดที่เขา
อ่าได้งานใหญ่สิเข้าวันเถาะ
ปกติเพิ่นสร้างสะพานนะ
อืม ครับผม
อืม
เออเอา คือว่ามาหมู่บ้านนี่มีปู่ฝันเกี่ยวผู้หญิง นำบ่
อืม
เพิ่นเพิ่นลักเพิ่นบอกลักษณะไม่ยิ่งบ่เป็นผู้เดียวกันบ่ครับไอ้ในผู้
บ่บ่บ่น่ะบ่น่าสิเป็นผู้เดียวกันโยม
ครับ
เพิ่นก็ฮู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงอาตมาก็บ่ได้ใครสนใจเพิ่นหลายปานใดเพราะว่าคนมันหลาย
ครับ อ่ะ อ่าไอ้นิมนต์ปู่เขียนนะเขียนเขียนให้เดี๋ยวผมสิมาลอกเอาดอก
อืม
เอา เอาเด้อพี่น้องเด้อจังไดกะ นี่ละให้ได้โชคได้ชัยนำกันนี่ละหมู่เฮาก็ได้ ตัวเดียวโคโลเลยบอกปู่
เขียนตัวนี้ตัวเดียวโคโล
ปาดโถ
อืม
ตัวเดียวโคโลนี่
อืม
เอาลอกลอกลอกมา
เนี่ยคือว่าได้ตัวใดอีกสันว่าบ่
อีกตัวหนึ่งคือหมายว่าอีกสามมือมา
โอ้
ฝันอีกสามมือมาแต่เพิ่นมาบอก
บ่
เพิ่นมาบอกว่าสองศูนย์เด้อว่าซั่น
อืมสองศูนย์เขียนใส่น้ำเนี่ย
มาที่นี่ก็อัตเอออาตมาก็เลยบอกว่า อาตมาคือบ่มักแสดงโยมอาตมามักสองหนึ่งเด้อว่าซั่นในฝันน่ะ
อืมอืม
เพิ่นบอกอยู่สองศูนย์อาตมามักสองหนึ่งว่าซั่น
อ่าตกลงที่เขียนสองศูนย์หรือสองหนึ่งบัดนี้ปู่
อืมก็แล้วแต่เขียนสองตัวก็ได้เพราะมันมันเลขตัวเดียวกันนะโยมเพราะว่ามันเลขบ่ได้เปลี่ยนไปหลาย
อืม อืม
คือมาซื้อขึ้นซื้อลงละมั้งเพิ่นอาจจะว่าในใจของในจิตของอาตมาโอ้ยสองศูนย์เจ้าของเพิ่นมามัก สองหนึ่งว่าซั่นบัดที่นี่โยมไปตักบาตรฮู้จักบ่ปกติบ่เคยมีผู้ใส่เงินเด้ มีมื้อนั้นมาใส่ให้ยี่สิบบาท
โอ้
เมื่ออาตมาฝันน่ะ
โห
อ่าปกติบ่มีเอามันเป็นความบังเอิญบ่
อืม
ปกติเขาบ่ได้ใส่เด้
อืม
เงินเขาใส่ของอยู่ของกินพอ
ครับ
มันจังไดเพิ่นเอามาแบ่งยี่สิบมาใส่ให้ห่วยมันก็ยังความฝันเมื่อคืนที่น้อวะ
อืม อืม ห่วยบนแม่นน่ะบ่เอา
อืม
ลองเบิ่งเนาะจังไดก็โอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้เฮ็ดฐานพระพระพุทธโสธรไว้แน่เนาะ
อืม อืมว่าซั่นล่ะโยม
เบิ่งดูนี่ตั้ง ตั้งเกียร์ขี้ดินล้อมอ้อมอยู่ไว้แล้วก็ได้โอ้ยจะเหลือตนซาด อืมเอา เอาเด้อปู่ พระพุทธโสธรนี่จังได เอาบัดที่นี่ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมในส่วนของตัวเลขปู่สมโพธิหมอดูตาทิพย์โหราศาสตร์ตาทิพย์งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกครับพี่น้องครับผม อ่าซึ่งปู่กับฝันได้นะ อ่าปู่ฝันได้สามคืนติดนี่ก็คือห้าเจ็ดสาม อ่าซึ่งที่เป็นไปได้น้อยมากซ้ำใดนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ อ่าพินิจพิจารณาดีๆปู่เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่ามันสิออกร้อยเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์ปู่เพิ่นก็บ่ได้ว่า ฉะนั้นแล้วแต่ดุลพินิจพ่อแม่พี่น้องที่สิพิจารณาเอาครับผมเลขมันมีถือมีผิดเด้อชอบกระจัดขัดกระพานครับผม ในส่วนสองโตนะครับปู่เพิ่นก็ได้มาเป็นสองศูนย์กับสองหนึ่ง ครับผมอ่ะ อ่าลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ้งนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม อ่าส่วนตัวเลข งวดวันที่สิบหกนะมีก็มีซ้ำนี่สำหรับผู้ที่อยากโทรมาครับผมอยากโทรมาอ่า ถามหลวงปู่โดยตรงนะครับเบอร์โทรก็มีตามนี้ครับศูนย์แปดสี่ สองสามศูนย์ ศูนย์สี่สองสามเฮ้ยว่าแม่นศูนย์แปดสี่ สองสามศูนย์ ศูนย์สี่สามสองครับผม อ่านี่แหละคันอยากโทรถามหลวงปู่ก็ได้หรือว่าผู้ใดอยากตรวจเช็คดวงชะตานะครับสำหรับผู้ที่อยาก อ่า มาขอเลิกนะครับว่าจะเป็นเลิกแต่งงานขึ้นบ้านไม่เลิก อ่า ปลูก เฮือนปลูกซ่านหรือว่าอีหยังต่างๆนานา ธุรกิจการงานอีหยังต่างๆนานาครับผมหรือว่าอยาก มาดูดวงอ่ามา ตรวจดวงชะตานะครับอยากเข้ามาเองบ่อ่าโทรถามทางปูกับเบอร์นี้เลยครับผม อ่า เบอร์นี้ตัวนั้นเนาะปูเนาะแม่นบ่
อืมเบอร์นี้เลยโยม
เบอร์นี้เนาะคือศูนย์แปดสี่สองสามศูนย์ศูนย์สี่สามสองเนาะปูเนาะ
อืม อืม
โอ้ตัวหน้ากับตัวหลังนี่สามสองสองสามไปครับเลยตัวนี้ อืม เอาเห็นทุกคนแล้วล่ะ เห็นไว้แคปจอไว้ อืมแล้ววันนี้ ว่าเพื่อนเลขนี่โดยส่วนมากปูถ้าเคยฝันลักษณะนี้มีเพื่อนมาห้องบอกตั้งแต่มาอยู่นี่นี่เพื่อนมาห้องบอกจากเทียบไปปู
ก็บอกแต่เก้าศูนย์
บอกแต่เก้าศูนย์ที่มาห้องบอกเนาะ
ที่มาห้องบอกแล้วก็มาจุดธูปมันได้เก้าหนึ่งเจ็ด
อืม
แต่เที่ยวหลังมาพาสองสามหนึ่ง มันก็ออกออกประมาณเก้าหนึ่งเจ็ด
โอ
มันก็มันก็มาพาสองสามหนึ่งที่จริงอ่ะผู้อื่นผู้พ้นได้เนี่ยเก้าหนึ่งเจ็ดมันถึงทั้งล่างทั้งเทิง
้ ครับผม อืม
บัดนี้เป็นความบังเอิญที่ผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงเพิ่นมาจุดธูปได้ตัวนี้
อืม
เพิ่นว่าญาติพี่น้องลมหายตายจาก
ครับผม
เพิ่นก็ได้ตัวนี้เพิ่นได้ หนึ่งเจ็ดสาม คุณโยมแต่ว่าอาตมาเพิ่นฝันได้ตัวนี้ไปแค่นี้ล่ะเพราะว่าพ้นมามันแต่มันเจ็ดสามมันตัวเดียวกัน
ครับ ครับ
เพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าได้มายามใดก็ได้เขามามาจุดเมื่อวานนี่ก็ยังได้อีกเพิ่นเอาธูปมาถวายกับบ่ทันได้จุดเด้เพิ่นไปแล้วก็พากันจุดจุดแล้วก็ยัง
ครับ
ยังมาขึ้นของเพิ่นอีกอยู่เอา
โอ
อืมโยมก็เบิ่งตีนี่ก็ยังมาจินขึ้นเลขของเพิ่น
้ เจ็ดสามนะปูเนาะ
แล้วเพิ่นก็เลยเว้าทิ้งท้ายก่อนมาที่ไป ทางเข้ามา หลักกิโลเมตร มันเป็นเลขตัวนี้
ครับผม
หลวงตาว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมครับผม
ก็ลองเบิ่งโยมอย่าสิไปเสียหลาย
เอา ครับผม
ของมื้อนี้ อืม
เอาเตียกพิษกับพิษหน้าเอาทันตัวเนาะเนาะปูเนาะ
อืม อืม
แต่ว่ากับคอดีก็คือเลขปูว่าหลายตัวนี่ล่ะ
แค่นี้ล่ะให้
อ่าเลขเลขสูตรไอ้หกตัวปูเฮ็ดไว้ไปเลขเลขสูตรเลขคำนวณปูเฮ็ดไว้ไป
อืม ก็เฮ็ดไว้แล้วก็เลยเห็นว่างวดที่แล้วมันบ่เข้าก็เลยบ่อยากบอก
อืมเนาะก็บ่เป็นหยังดอกก็มันก็มีเข่ามีหลุดเนาะเดี๋ยวอีกจักสองสามมือผมก็จีจ้อมือก็จีมาขอปูเด้อ
อืม อืม เออ
อ่าว่าเพิ่นเลขไอ้คำนวณ
อืมอืม
เดี๋ยวคันสิลงในคลิปเดียวกัน เอฟ ซี เพิ่นสิสับสนสินะ
แม่นเอาเลขฝันไปซะก่อน
ครับผม ครับผม
ให้ฝันอยู่ฝันกินไปซะก่อนโยมเอ้ยตอนนี้
เออ <laughs> เอาวันนี้ก็จะรบกวนปูซ้ำนี่เด้เนี่ยพ่อสมมาภาคควรแล้วเนาะปูนะขอบคุณปูหลายๆครับผม
อืม อืม อ่าเจริญพรเลยเออเจริญพรโยมอืมเจริญพร